สองพี่น้องครอบครัวตัวยอ เดนิส เจลินชา และนีน่านัชชา แท็กทีมสองผีสาว ตะลุยเสิร์ฟความหลอนเขย่าความเฮี้ยน ยกขบวนเดิน Troop ธี่หยด 2 สยองทั้งสยาม สร้างบรรยากาศชวนขนหัวลุกกับเสียงหลอนปริศนาติดหูกลางเมือง ที่โรงภาพยนตร์พารากอนซีเนเพล็กซ์ไปถึงสยามสแควร์ทำแฟนๆ ทุกรุ่นทุกวัยเหลียวหลังมองตาม พร้อมทำใจกล้าเข้ามาร่วมเล่นเกมท้าความกลัว และรับของขลังปลุกขวัญให้ใจสู้ แล้วเตรียมตัวมาเขาน์ดาวน์เข้าโรงภาพยนตร์ด้วยกัน โดยทั้งหมดยังใจดี spoil ความสนุกภาพยนตร์ธี่หยด 2 ที่มาเอาใจสายบู๊เต็มที่ เพราะภาคนี้สู้ผีกันดุเดือดสะใจไปเลย ห้ามพลาด 10 ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ก็มาเช็คเรตติ้งธี่หยดนิดนึง ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากจากแฟนๆ ทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ทุกคนสัญญาแล้วว่าจะไปดูภาค 2
วันนี้สนุกมากเลย แฟนๆ น่ารักมากๆ เลยค่ะ
ความน่ากลัวให้ไป 11 ใช่แล้วก็บู๊อีก 10 เพราะว่าภาคนี้ก็คือค่อนข้างที่จะเดือดค่ะ เหมือนเป็นแบบ horror action ด้วย คิดว่าทุกคนน่ะน่าจะได้รับความสะใจกลับไปเต็มๆเลยจากภาคแรกที่มันรู้สึกแบบมันยังไม่สุดอะ
หนูตองก็แบบโตมาแล้ว 3 ปี โตขึ้นมาแล้วก็แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็มีบูด้วย
ค่ะก็ธี่หยด 2 นะคะ 10 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะคะ ทั้งระบบปกติแล้วก็ระบบ IMAX เลยค่ะ
IMAX